สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นาว ทิสานาฏไร้แพลนแต่งนิววงศกรแม้ฝ่ายชายเข้าเลขสี่ไม่คิดมีทายาทเป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปีสำหรับพระเอกหนุ่มนิววงศกรปรมัตถากรกับนางเอกสาวนิว ทิสานาฏสอนศึกเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งจนหลายคนเชียร์ให้ทั้งคู่มีข่าวดีกันได้แล้วจนกระทั่งล่าสุดสาวนาวก็ได้เปิดใจเรื่องนี้แล้วว่าความรักตอนนี้แฮปปี้ดีมากไม่กังวลเรื่องอาถรรพ์สำหรับเรื่องแต่งงานที่รอบข้างเชียร์ไม่ได้รู้สึกกดดันส่วนตัวไม่มีความคิดเรื่องแต่งงานในหัวเลยแต่ถ้าวันนั้นมาถึงคงเป็นงานแต่งเงียบๆกันเองไม่อยากจัดงานหวือหวาใหญ่โตใดๆสำหรับพี่นิวก็คิดแบบนี้เหมือนกันจากเมื่อก่อนอาจจะมีแพลนมีครอบครัวแต่พอเราอยู่ด้วยกันทุกวันเลยไม่ได้มองตรงนั้นเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งเรื่องมีลูกไม่คิดเลยว่าจะมีไม่ว่าจะตอนนี้หรืออนาคตล่าสุดนิว ทิสานาฏมีแพลนเรียนต่อต่างประเทศทำให้ต้องเบรกละครใหม่ไว้ก่อนพระเอกหนุ่มอย่างนิววงศกรถึงกับต้องบุกไปสัมภาษณ์ทันทีเพราะทำเอาแฟนคลับอยากรู้กันเลยทีเดียวว่าหวานใจนาว ทิสานาฏจะไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียจริงหรือเปล่าแล้วห่างกันแบบนี้จะมีอุปสรรคหรือเปล่าโดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าแฟนสาวนาวไปเรียนต่อต่างประเทศจริงส่วนเรื่องระยะเวลาเรียนไม่ทราบต้องไปถามรายละเอียดจากเขาเองไม่ได้ไปนานเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆและยังคงกลับมาทำงานเหมือนเดิมยืนยันแฟนสาวไม่ได้หมดสัญญาแต่อย่างใดเจ้าตัวยังเผยอีกว่าจริงๆแล้วมันเป็นความฝันของผมตอนเรียนจบใหม่ๆแล้วอยากไปเรียนต่อแต่เพราะด้วยเรื่องงบประมาณในช่วงนั้นเลยไม่ได้ไปเลยทำให้พลาดโอกาสตรงนั้นแต่ณตอนนี้มันเป็นเวลาของเขา มันเป็นเวลาที่เขาอยากจะทำตามความฝันผมบอกกับเขาว่าถ้าทำอะไรแล้วมีความสุขก็อยากให้ทำพร้อมสนับสนุนและได้แนะนำให้แฟนสาวไปที่ออสเตรเลียเองเพราะเป็นประเทศที่ไม่ไกลและปลอดภัยเจ้าตัวถึงกับลั่นว่าออสก็แค่หน้าปากซอยความจริงก็จะไปส่งเขาเพราะมีไปดูสถานที่และไปเที่ยวด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ